สวัสดีครับ ผมหมอโอมนะครับผมวันนี้จะพูดในเรื่องของ หัวข้อสำคัญนะครับสี่ราศีจะมีโชคในช่วงปลายเดือนนี้นะผม คำว่ามีโชคของผมมันหมายถึงโอกาส โอกาสในเรื่องของการงานในเรื่องของรายได้ผลประโยชน์นะผมเลยมองว่า สี่ราศีนี้ถือเป็นราศีที่ค่อนข้างโดดเด่นมากในช่วงปลายเดือนนี้นะผมหมายถึงโชคลาภการเสี่ยงโชคด้วยนะแต่ผมจะเน้นในเรื่องของกิจการงานหรือสิ่งที่นำมาซึ่งรายได้ด้วยนะครับผมอ่ะ ราศีโดดเด่นมากๆในช่วงเวลานี้คือ ราศีเมษนะผมที่ผ่านมาราศีเมษเนี่ยดาวประจำตัวคือดาวอังคาร กล้าแข่งขันให้อังคารดาวอังคารโคจรเป็นตำแหน่งลาภะนะผมซึ่งส่งผลดีกับคนราศีเมษอย่างมากนะผมเพราะว่าลาภะแปลว่าลาภผลนะแปลว่าโอกาสแปลว่าได้มาอย่างง่ายๆนะผมคราวนี้ก็บอกคือตนุเป็นลาภะสองอุตตะกดุมภะอุตตะแปลว่าโปรเจกต์แปลว่าการเสี่ยงโชคแปลว่าโอกาสต่างๆนะผมเป็นกระดุมพระว่าเกิดเงินเกิดประโยชน์ไม่ใช่ว่า โอกาสนำมาซึ่ง แนวทางเดียวไม่ได้ยังไม่ได้รับเงินได้รับประโยชน์แต่ช่วงนี้ คนราศีเมษมีโอกาสในเรื่องของแนวทาง โปรเจกต์ต่างๆนะครับนำมาซึ่งลาภผลนะครับเลยมองว่าเป็นราศีที่ค่อนข้างโชคดีอย่างมากในช่วงเวลานี้ขอให้คนราศีเมษขยันสู้ตั้งใจสิ้นเดือนนี้ปลายเดือนนี้มีโอกาสสำเร็จแน่นอนครับ ต่อไปอีกราศีนะผมก็คือราศีมีนนะผมราศีมีนนี่คือดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสบดีนะผมเป็นตำแหน่งที่เขาเรียกเอ่อมีพละกำลังในเรื่องของสติปัญญามีความคิดความอ่านที่ค่อนข้างมีเหตุและผลนะผมคราวนี้ราศีเมษนะผมราศีมีนขออภัยครับผมราศีมีนก็คือตำแหน่งตนุเป็นลาภะนะผมตนุคือตัวเองอ่ะเป็นบ่อกเกิดแห่งลาภสองมีดาวเกตอยู่ตำแหน่งในเรื่องของกระดุมพระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ฟ้าประทานนะผมเลยมองว่าตัวเองมีโอกาสในลาภแถมเทวดาเทพเทวดาเมตตาประทานด้วยเลยมองว่าราศีมีนเป็นช่วงที่มีโอกาสสำเร็จในเรื่องของโชคลาภมีโอกาสในเรื่องของการเสี่ยงโชคมีโอกาสได้รับความสำเร็จได้รับโชคได้รับ ลาภผลนะผมประมาณนั้นอีกราศีหนึ่งนะผมที่โอดครวญมานานมากนะผมคือราศี มิถุนนะผมราศีมิถุนต้องบอกก่อนว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยดาวเสาร์โคจรยกย้ายเล็งบ้าง เอ่อไม่ให้โทษบ้างนะผมเกิดปัญหามากๆในเรื่องของคนราศีมิถุนในเรื่องของความรักเรื่องของปัญหาต่างติดขัดมากมายแต่ช่วงเวลานี้เป็นช่วงแห่งความโชคดีของคุณนะเพราะว่าตำแหน่งลาภะสุภะนะผมลาภสุภะเกิดความสำเร็จเกิดโอกาสตนุเป็นลาภะต่างหากบวกในร่วมของ ดาวเกตเป็นตัวช่วยนะผมส่งผลตำแหน่งของ เจ้าเรือนที่ให้เกิดความสำเร็จเกิดลาภเกิดผลด้วยเลยมองว่า ช่วงเวลานี้ ราศีเมถุนเป็นอีกหนึ่งราศีที่จะเกิดความสำเร็จโดดเด่นมากในเรื่องของลาภผลนะในช่วงปลายเดือนนี้รวมถึงการเสี่ยงโชคในเรื่องของเอ่อมีคนมาแนะนำมีคนมาบอกแนวทางในเรื่องของเอ่อโอกาสแห่งทางธุรกิจหรือช่องทางแห่ง การงานใหม่ๆรวมถึงในเรื่องของลาภผลด้วยนะครับผมก็ขอแสดงความยินดีกับคนราศีมิถุนด้วยนะครับ อีกหนึ่งราศีนะครับผมที่ที่ผ่านมาเนี่ยมีเรื่องของรายจ่ายค่อนข้างเยอะนะครับผม นะครับมีเหตุต้องจ่ายนะครับทั้งจำเป็นและก็ไม่จำเป็นมากมายจากทั้งตัวเองและคนรอบข้างนะครับผมคราวนี้ก็คือ อย่างที่บอกคือเขาจะเริ่มดีขึ้นแล้วก็คือราศีพฤษภนะครับผมราศีพฤษภเนี่ยดาวประจำตัวคือดาวศุกร์นะครับผมมีความจินตนาการสูงมีความคิดมีความติดมีความอาร์ตซ่อนอยู่ในตัวเองอยู่แล้วนะครับผมมีความเขาเรียกอะไรมีความดื้อซ่อนอยู่แบบเงียบๆนะครับผมแต่จริงราศีพฤษภเป็นราศีที่มีความ จินตนาการในเรื่องของความคิดหรือ เอ่อจินตนาการในเรื่องของโอกาสซึ่งนำมาซึ่งเงินทองหรืออาชีพได้นะครับผมช่วงเวลานี้คือดาวสีศุกร์ในตนุเป็นลาภะนะครับผมประกอบกับลาภะสุภะอุตตะ กดุมภะพวกนี้ส่งผลดีภาพรวมคือมีโอกาสที่โดดเด่นอีกราศีหนึ่งนะครับในเรื่องของโชคลาภในช่วงปลายเดือนนี้รวมถึงมีโอกาสได้ลูกค้าได้โปรเจกต์งานได้ผลกำไรเป็นกอบเป็นกำลงทุนน้อยได้กำไรเยอะนะครับช่วงเวลาปลายเดือนนี้ก็ขอให้คนราศี พฤษภขยันและก็ตั้งใจครับผมอ่านะครับผมสี่ราศีย้ำทีก็คือราศีเมษนะครับราศีมีนราศีมิถุนราศีพฤษภนะครับผมเป็นสี่ราศีที่มีโอกาสโดดเด่นในเรื่องของโชคลาภผลกำไรในช่วงประมาณปลายเดือนนี้นะครับผม ใครที่มีปัญหาติดขัดก็ขอให้ตั้งสติ ตั้งใจขวนขวายและ พยายามมีโอกาสสำเร็จโดดเด่นมากนะครับผมคราวนี้ จะบอก ขึ้นถึงราศีรองซึ่งมีโอกาสในเรื่องของลาภผลเหมือนกันนะผมจะบอกเอ๊ะ มีแค่สี่ราศีหรือยังไงจริงๆมันมีโอกาสอยู่อีกประมาณ สามสี่ ราศีซึ่งมีโอกาสในเรื่องของลาภผลเหมือนกันแต่ถามว่าผมไม่อยากให้เน้นเยอะเพราะว่ามันมีเรื่องของอุปสรรคมาเกี่ยวข้องอย่างคนราศีสิงห์เนี่ย จะติดขัดติดขัดแล้วเกิดลาภผล มีปัญหาอุปสรรคศัตรูแล้วจะเกิดลาภผลนะครับผมเลยมองว่าเอ่อก็พยายามตั้งใจมีปัญหาก็พยายามต่อสู้อย่าย่อท้ออย่ายอมแพ้นะครับจะเกิดความสำเร็จเกิดลาภผลในช่วงระยะเวลา เอ่ออันใกล้นี้ก็ขอให้ตั้งใจแล้วกันนะครับแล้วก็จริงๆเคล็ดลับของผมก็คือนะอย่างราศีสิงห์เนี่ย เอ่อมีช่วงแบบช่วงไหนมีปัญหามากๆเนี่ย เอ่อก็พยายามเขาเรียกอะไรไปเสี่ยงโชคบ้างหรือว่ามีปัญหามากก็อาจจะเอ่อตีเป็นเลขสมมุตินะแต่ผมมองว่าให้เน้นเป็นเรื่องของเอ่อ การทำงานจะดีกว่านะผมจะมีโอกาสในเรื่องของปัญหาติดขัดเอ้ยจะท้อแล้วอย่าเพิ่งท้อสู้ต่อไปพอมันผ่านจังหวะที่มีปัญหาไปแล้วมันจะเริ่มเกิดความสำเร็จเกิดลาภเกิดผลนะครับตามมาถือว่าเหนื่อยแล้วคุ้มนะครับราศีสิงห์ราศีมังกรก็เช่นกันนะครับความหมายจะคล้ายราศีสิงห์นะครับแต่ถามว่า เรื่องของบริวารให้ระวังนิดนึงบริวารจะนำปัญหานำโทษนำภัยมาให้ก็ขอคนราศีมังกรละเอียดรอบคอบขึ้นในช่วงเวลานี้พยายามตรวจสอบซ้ำในเรื่องของงานของตัวเองงานของบริวารลูกน้องต่างๆทำผิดพลาดหรือเปล่าหรือลูกน้องบริวารอาจจะนำปัญหามาให้วุ่นวายแต่ก็พยายามตั้งสติแล้วก็แก้ไขอย่างมีเหตุผลมีหลักการก็จะดีนะครับผมคราวนี้ ส่วนอีกสองราศีเนี่ยก็มีเรื่องของลาภเหมือนกันแต่มันเป็นทุกขลาภก็คือราศีกันกับราศีกุมนะครับผมมีการในเรื่องของลาภแต่ถ้าเน้นเสี่ยงโชคโดยตรงเลยผมมองว่า อย่าเน้นดีกว่ามีโอกาสที่ถูกนะแต่ก็มีเรื่องของทุกขลาภอาจจะเป็นการเสียเงินมีการ เจ็บป่วยเกิดขึ้นนะครับก็ขอให้พยายามเน้นเป็นเรื่องของ การงานมากกว่านะครับผมหรือเรื่องเสี่ยงโชคก็ขอให้เป็นเรื่องเล็กน้อยพอหอมปากหอมคอพอนะผมจริงเสี่ยงโชคจริงๆผมแนะนำว่า เน้นเป็นเสี่ยงเรื่องของการงานจะดีกว่าแต่เสี่ยงโชคได้ก็เน้นเป็นของรัฐบาลนะผมก็จะดีกว่าถามว่าโดยภาพรวมแล้วผมมองว่าบางครั้งคนเราจะมีโชคมีลาภเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปเสี่ยงโชคหรอกลาภผลมันจะปรับเปลี่ยนแปลเปลี่ยนในเรื่องของรายได้บางอย่างเข้ามาให้เราอาจจะมีคนเมตตาเอาเงินให้ให้หยิบยืมให้ใช้มีเงินให้เงินฟรีมาลงทุนน้อยได้กำไรเยอะหรือเรื่องของอยู่ๆก็มีคนเอา ลาภผลประโยชน์แนวทางดีๆมาให้นะผมจริงๆสองราศีที่จะมีเกี่ยวกับในเรื่องของลาภผลด้วยลาภปากนะก็คือราศีสิงห์กับมังกรมีโอกาสในเรื่องของลาภปากด้วยนะมีโอกาสได้กินของฟรี มีคนเอาของฝากมาให้เอาของเอ่อหายากมาให้ทานของอะไรที่อร่อยมาให้เราได้สัมผัสได้ลิ้มรสได้ทดลองนะถือว่าดีนะผมก็ถือว่าขอให้ทุกคนตั้งใจผมเชื่อว่าลาภผลเนี่ยมันเกิดจากบุญนะผมบุญที่ทำโดยความตั้งใจบุญที่เกิดจากศรัทธาโดยไม่เอ่อ โดยไม่ไม่ได้กังวลในเรื่องของเอ่อ เขาเรียกว่าทำบุญแบบเต็มใจแบบ ไม่รีรอนะครับมักจะได้ในเรื่องของลาภนะคนที่เคยเกิดถูกรางวัลที่หนึ่งหรือว่ามีเกณฑ์เรื่องของโชคลาภเนี่ยก็หมายถึงว่าถ้าที่ก่อนๆเขาอาจจะเคยทำบุญแบบด้วยความศรัทธาอย่างเปี่ยมล้นหรือทำบุญด้วยความที่เอ่อไม่ได้มีอะไรติดขัดทำด้วยแบบอยากทำทันทีทันใดทันด่วนนะคือว่าเป็นลาภที่เกิดจากบุญเก่านะครับนั้นอย่าไปอิจฉาใครที่ว่าเขามีโลภมีลาภก็ก็อนุโมทนาบุญของเขาว่า คุณได้ลาภผมก็ยินดีด้วยแล้วกันสิ่งนี้มันอาจจะย้อนให้คุณเกิดโชคลาภเกิดมงคลด้วยก็ตามแต่สำคัญก็คือว่าขอให้ทุกๆคนเนี่ยขยันสู้แม้จะมีวิกฤตต่างๆมีต่างๆแต่ถ้าเราไม่ย่อท้อแล้วผมเชื่อว่าทุกคนมีความสามารถทุกคนมีพลังที่ซ่อนอยู่ขอให้สู้และตั้งใจครับ ผมหมอโอมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ด้วยนะครับ